สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้ผมอยากจะมา ไม่ใช่ว่ารีวิวหรอกนะเพราะว่าเอ่ออยากจะมาคิดรายละเอียดของเจ้า Accord ในแต่ละรุ่นนะครับผม หนึ่งจุดห้า Turbo Hybrid อี แอล Plus กับ Hybrid ตัวท็อปนะครับผมว่า เฮ้ย ถ้าเราซื้อในแต่ละรุ่นของ Accord เนี่ย มันจะราคามันจะเป็นยังไง ราคาค่าน้ำมัน ค่าอะไหล่ รวม ห้า ปี สิบ ปีมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ โดยคือผมเข้าใจว่าช่องอื่นอ่ะเขาคงทำไปแล้วแหละว่า เออ ขับ สองหมื่น โล สามหมื่น โล สี่หมื่น โล อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ แต่ในส่วนตัวผมอ่ะ ผม ผมขับแค่ปีละไม่เกินหมื่นโลหรอก ผมขับน้อยครับทุกคนนะครับ ผมว่าปีหนึ่งอ่ะผมขับไม่เกิน หนึ่งหมื่น โลหรอก ผมก็เลยแต่สนใจรุ่นนี้ไว้แล้วกันนะครับผม ก็เลย ก็เลยลองมาเทียบดูว่า เฮ้ย เราควรจะขับตัวไหนดีนะครับผม สมมุติว่าถ้าผมจะซื้อ Honda Accord นะ Honda Accord ตัวปัจจุบันแล้วกันปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนะ เริ่มกันเลยแล้วกัน ผมมาเปรียบเทียบ เอ่อ เจ้านี่นะครับ Accord Turbo นะ Accord Turbo Accord Turbo ตัวนี้นะครับ มันราคา หนึ่งล้านห้ากลมๆแล้วกันนะครับผม ราคา หนึ่งล้านห้ากลมๆ Hybrid อี แอล หนึ่งจุดหกสามเก้า ก็ หนึ่งจุดหกสี่ ล้านกลมๆนะครับผม Hybrid ตัวท็อปก็คือ หนึ่งจุดแปด นะครับผมทุกคน โดยผมคิดเฉลี่ยนะคือ อ่า อัตราค่าน้ำมันเนี่ยที่เขาเคลมไว้นะครับผม หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยก็คือ เอ่อ สิบเอ็ดจุดสี่แปด ไม่ใช่สิ อันเนี้ยเป็น เป็นค่าที่ผมคิดว่าเขาเคลมมาที่ สิบห้าจุดหก หรือ สิบหก กว่าๆนะครับผม แต่ว่าผม ผมคิดตีไปลดทอนลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันก็จะได้อัตราการกินน้ำมัน สิบเอ็ดจุดสี่แปด ต่อลิตรนะครับผม Hybrid อี แอล ก็ สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด กิโลเมตรต่อลิตรนะ Hybrid ตัวท็อปก็ สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด กิโลเมตรต่อลิตร เช่นเดียวกันนะครับผม แล้ว แล้วผมจะใช้เบส เบสว่าน้ำมัน ราคาน้ำมันนะครับผม ลิตรละ สามสิบห้า บาทละกันนะครับผมนะเอ่อ สมมติฐานของผมคือ ผมขับปีละ หนึ่งหมื่น กิโลครับ นี่ ผมขับปีละ หนึ่งหมื่น กิโลนะ นะครับ ปีละ ปีละ หนึ่งหมื่น กิโล ถ้าผมใช้ทั้งสามรุ่นนะ เอ่อ ปีหนึ่งเนี่ย ผมจะใช้ ต้องเรียนให้ทราบก่อนแล้วกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็คิดเลขไม่เก่งหรอก แต่ว่าก็เอามาเปรียบเทียบแล้วกันว่า เฮ้ย มันใช่หรือเปล่า ถ้า ถ้าไม่ใช่อ่ะ ถ้าผมคิดผิดยังไงอ่ะ ทุกคนรบกวนแย้งผมด้วยนะ เพราะว่าไอ้นี่คือมัน คือผมก็อยากจะได้ Accord เหมือนกันนะ ผมเล็ง Accord ไว้นะครับผมนะ แต่ก็ลองมาเปรียบเทียบค่า ค่าใช้จ่ายดูใน สิบ ปี ห้า ปี สิบ ปีอย่างเงี้ย ถ้าทุกคน ถ้าทุกคน เอ่อ เขาเรียกเขาเรียกอะไร ถ้าเห็นว่าตัวเลขผิดอ่ะ รบกวนช่วยชี้แนะด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะ การบริโภคของน้ำมันเนี่ยครับผม หนึ่งหมื่น กิโลนะ ใน หนึ่ง ปีเนี่ยก็คือใช้ไป แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลิตรนะครับผมตัว อี แอล เนี่ยใช้ไป ห้าร้อยแปดสิบแปด ลิตรอ่าห้าร้อยแปดสิบห้า ลิตร เช่นเดียวกับไฮบริดตัวท็อปนะครับผม เพราะฉะนั้น ผมคิดไกด์ง่ายๆเลยคือว่า ค่า ค่าน้ำมัน หนึ่ง ปีเนาะ สามหมื่นสี่พันแปดสิบห้า บาท เออสามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ Hybrid อี แอล ตัว Hybrid เนี่ยก็คือ สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เนาะ นะครับผม แล้วก็ ห้า ปีก็คิด ห้า ปีเหมือนกัน ถ้าถ้าค่าน้ำมัน ห้า ปีเนี่ย มันก็จะเป็นถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า turbo เนี่ย เป็นน้ำมันล้วนเนี่ยก็คือแสนห้านะครับผม แต่ว่า ถ้าเป็น hybrid ตัว อี แอล แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นแสนหนึ่งกลมๆแล้วกันนะครับแสนห้ากับแสนหนึ่งนะครับ พอสิบปีเนี่ย สิบปีเนี่ยมันก็ห่างกันเหมือนกันเนาะสิบปีเนี่ยมันก็คือ สามแสนกลมๆกับสองแสนกลมๆห่างกันแสนหนึ่ง เออแต่งงไหมคือ อ่ะ มารวมค่าอะไรสิบปีอันนี้อันนี้ผมขอข้อมูลไม่ใช่ผมขอข้อมูลผมผมดึงข้อมูลมาจากคลิปพี่แซมอ่ะที่ที่ เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันกับไฮบริดนะครับผมเปรียบเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมก็ได้ ค่า summary ทั้งหมดสิบปีแล้วก็คือว่าเอาเอาค่าน้ำมันเอาค่าน้ำมันสิบปีนะครับทุกคนรวมกับค่าอะไหล่สิบปีเนี่ย ปรากฏว่า หนึ่งจุดห้า turbo เนี่ย มันรวมแล้วเนี่ยมันได้ ล้านแปดเนาะละ หนึ่งจุดแปดหก ล้านแล้วกัน หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านกลมๆ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านกลมๆนะครับ แล้วก็ hybrid ตัว อี แอล เนี่ย คือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ล้านกลมๆนะครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะ ตรงนี้ก็จะเป็น สองจุดศูนย์หก ล้านนะครับผมตัวตัวท็อปนะราคาจะแรงนิดนึงแต่ผมงงว่าเฮ้ย พอคิดออกมาแล้วจริงๆเหรอวะว่า ถ้าเราตัดสินใจจะซื้อ หนึ่งจุดห้า turbo กับ Hybrid อี แอล เนี่ย ถ้าเราใช้สิบปีโดยที่เบสเราขับ หมื่นกิโลทุกปีนะครับผมหมื่นกิโลทุกปี ความแตกต่างของ หนึ่งจุดห้า turbo กับ Hybrid อี แอล เนี่ย มันต่างกันแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทกลมๆทุกคน เออมัน ทุกคนก็อย่างที่บอกนะ ถ้าถ้าผมผิดอ่ะ ถ้าผมคิดอะไรผิดอ่ะ คือนี่ผมคิดแค่ค่าการบริโภคน้ำมันกับค่าอะไหล่นะ ยังไม่คิดว่าเออแบบค่าประกันค่าขายต่ออะไรเงี้ย คือผมว่า ค่าขายต่อเนี่ยสำคัญเหมือนกันเนาะ นะครับ เนาะแต่ว่าโอเคถ้าแบบว่าถ้าเทียบรวมกันน่ะกับ Hybrid อี แอล กับ Hybrid ตัวท็อปอ่ะ มันห่างกันแสนหกเนี่ย ผมผิดตรงไหนบอกด้วยนะ <laughs> เออนะครับ มันห่างกันแสนหกเนี่ย แต่ว่า อย่างที่บอกนะ เนี่ยคือถ้า Hybrid ตัวท็อปกับ หนึ่งจุดห้า turbo เนี่ยโหห่างกัน เกือบสองแสนเลยเนาะ นะครับ เพราะนั้นก็เลย งงเหมือนกันนะ แต่ว่าพอผมเอากราฟมาเปรียบเทียบเนี่ย ในต่อปีเลยนะ ถ้าผมขับหมื่นกิโลนะ ก็คือว่ากราฟมันจะไม่ชนกันเลย เนี่ยครับ มันจะ เนี่ย ปีแรกเนี่ย หนึ่งจุดห้าสอง หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดห้าเก้า หนึ่งจุดหก คือมัน คือมันเป็นเขาเรียกอะไร ผม ผมคณิตคณิตศาสตร์ผมจำไม่ได้ละ มันเป็น linear ใช่ไหม คือกราฟมันจะไม่ชนกันเลย มันก็จะราคาสูงไปยันจบแหละนะครับสำหรับ สิบ ปีแล้ว ถ้าเป็นการขับน้อยๆนะครับผมนะ เออผมจะไม่เทียบเหมือนเหมือนเหมือนหลาย ๆ ท่านที่ช่องอื่นนะ ผมก็ศึกษา hybrid มาเหมือนกันว่า เออแม่งเป็นยังไงนะ ทีนี้เนี่ย ผมติดใจตรงแค่ตัวอย่างเดียวแหละ คือว่า เฮ้ย หนึ่งจุดห้า คือผมก็เล็งเหมือนกันนะว่า จริง ๆ แล้วว่า hybrid ตัวท็อปอะผมไม่ได้ยังไม่ได้สนใจหรอก แต่ว่าผมสนใจตัว หนึ่งจุดห้า turbo กับ hybrid ตัว อี แอล Plus มากกว่า ตัวรองท็อปนั่นแหละนะครับ ก็เลยคิดดูไงว่า เออ เฮ้ย แต่ พอมาคิดดูอย่างเงี้ย summary สิบปีนะครับผมสมมุติว่าถ้าผมใช้รถไปสิบปีเนี่ย ความแตกต่างเนี่ย มันเหลือแค่ สามหมื่นห้าพันบาทเอง ทีเนี้ยเราก็ต้องมาคิดถึง เรื่อง เรื่องอะไรอะ เรื่องเรื่องที่ว่า เฮ้ย การขายต่อใช่ไหม ผมว่าการการขายต่อก็น่าจะเป็นแบบที่พี่แซมพูดแหละก็คือว่า หนึ่งจุดห้า turbo น่าจะขายเป็นรถรถรถน้ำมันน่ะน่าจะโอเคกว่า ถ้ารถ hybrid เนี่ยก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งตอนตอนตอนนี้ผมขับ เอช อาร์ วี อยู่นะ ก็ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเออมันจะมีปัญหาจุกจิกอะไรหรือเปล่า ก็เพราะก็ขับได้ยังไม่ถึงปีเลยทุกคน นะครับ แต่ก็สนใจ Accord แล้วก็เลยลองดูด้วยไงว่าเออมันเป็นเป็นยังไงเนาะ เออ มันก็ได้ประมาณเนี้ยทุกคนก็ เลยอยากจะมาแชร์แล้วกันนะ ถ้า ถ้าตัวเลขไหนผมผิดนะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ช่วยชี้แจงด้วยนะเออว่าผิดยังไง เพราะว่าผม ผมต้องการข้อมูลในนี้จริงๆ ก็เลยลอง ลองคิดดูนะครับผมนะ นะครับ อย่างที่บอกนะผมผมผมคิดอัตราการกินน้ำมันลดทอนไปจากที่ป้ายสลากที่บริษัทเขาเคลมนะว่าเออแบบได้เท่านั้นเท่านี้ไงแล้วก็ลดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะได้ ตัวเลขอัตราการกินน้ำมันประมาณเนี้ย สิบเอ็ดจุดสี่แปด สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ประมาณนั้นโดยประมาณแล้วกันนะครับ แต่ติดใจนี่แหละว่าเออ ใช้รถถ้าถ้าใช้รถไปสิบปีเนี่ยระหว่าง หนึ่งจุดห้า turbo กับ Hybrid อี แอล ที่ผมสนสนใจอยู่สองรุ่นตัวเนี้ย ราคามันต่างกัน สามหมื่นห้าพัน บาทซึ่ง คือโดยรวมแล้วผมว่าแม่งไม่ ไม่ไม่มีนัยยะอะไรที่ ที่สำคัญเลยอะคือต้องไปคิดถึงราคาขายต่ออย่างเดียวแล้วอะคือถ้าอย่างเงี้ย ผมกำลังคิดว่า มันมองได้สองมุมหมดเนอะว่า ถ้า ถ้ามองที่แบบไม่ขายต่อเลยนะถ้ามองแบบว่าใช้ตลอดนะทุกคน ระหว่าง หนึ่งจุดห้า turbo กับ Hybrid อี แอล เนี่ยถ้ามองแบบไม่ขายต่อนะ มันจะ รู้สึกดีทางใจมากกว่านะว่าเออกูจ่ายค่าน้ำมันไป น้อยๆจังนะใช่ไหมเออ <laughs> ใช่ไหม เออต่างกันตั้ง ต่างกันตั้งแสนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่พอ แต่พอมาแบบว่าเฮ้ยมารวมๆกันอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไม ก็คิดหลายรอบแล้วนะแต่แต่ทำไมถึง <laughs> ถึงถึงเป็นอย่างนี้เนอะงงเหมือนกันอ๋อ มันมีค่าส่วนต่างไงมันมีค่าส่วนต่างของราคานี่ว่า เออใช่ ทุกคนเออใช่มันมีค่าส่วนต่างของราคาคือ หนึ่งจุดห้า ล้านกับ หนึ่งจุดหกสี่ มันก็เลยออกมา ความแตกต่างกันแค่ สามหมื่นห้าพัน บาททุกคน เออว่ะ แล้วทีนี้ ก็ต้องแล้วแต่ละกันนะว่าถ้าจะเอาทางใจเนี่ยทางทางใจในในระยะสิบปีเนี่ย คือ ไฮบริดก็น่าจะจะโอเคกว่าไหมใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่ามันจ่ายมันจ่ายค่าน้ำมันต่อเดือนเนี่ยมันมันน้อยกว่าเนาะ นะครับ จ่ายอย่างไฮบริดจ่ายต่อเดือนไม่ใช่ดิไฮบริดจ่ายต่อปีเนี่ยแค่แค่ สองหมื่น กว่าบาท แต่ว่า แต่ว่า หนึ่งจุดห้า turbo เนี่ยจ่าย สามหมื่น เนาะ นะครับ ก็แล้วแต่ตัดสินใจแต่ว่าผมว่านะถ้าโดยถ้าดูตารางตามเนี่ย ผมว่านะถ้า ถ้า บวกเฉลี่ยสิบปีนะแล้วก็ คิดว่าคันต่อไปเนี่ยจะต้องขายรถด้วยอย่างเงี้ยผมว่า หนึ่งจุดห้า turbo น่าจะโอเคกว่า เออแต่ว่าก็ต้อง ให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมเสียค่าน้ำมันเยอะจังวะอะไรเงี้ยใช่ไหม เออแต่แต่เอาจริงนะโดยรวมแล้วอ่ะผมโดยนิสัยการขับของผมอ่ะก็คือ ขับไม่ปูดปาร์ตขับความเร็ว แปดสิบ เก้าสิบ นะครับผมถ้าขับกรุงเทพนี่ยิ่งไปใหญ่เลยขับกรุงเทพนี่ในสายในเมืองนะก็แบบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เท่านั้นแหละนะครับ เต็มที่เต็มที่ได้ เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนขับนอกเมืองเนี่ย ขับไม่เกิน ร้อยถึงร้อยสิบ ประมาณนั้นนะครับ นะอ้าวก็เป็นข้อมูลละกันให้กับคนที่จะสนใจดู Accord นะ ว่า เออ มันรู้สึกยังไงนะทุกคนนะ ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะว่า เออ มันโอเคไหมนะครับผม ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ แล้วก็อธิบายให้ฟังด้วยนะครับผมว่า เออ มันผิดมันถูกยังไงนะครับผมที่ผมคิดมานะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ทุกคนผมแถมให้แล้วกันนะ พอดีว่าก็สนใจอยู่เหมือนกันว่า อ่าเมื่อกี้นี้เราดู หนึ่งจุดห้า Turbo Hybrid อี แอล แล้วก็ Hybrid ตัวท็อปแล้วใช่ไหม เรามาดูข้ามฟากมาดู Civic eHev ดีกว่าทุกคนนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้า นะครับผม หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้า ล้านบาทนะ ก็อัตราโดยเฉลี่ยก็เหมือนกันนะ ก็คือว่าอัตราลดทอนแก๊สค่าน้ำมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ คือคือ Civic เขาเคลมไว้ว่า เฮ้ย เขาขับ เขาใช้อัตราการพวกอัตราการบริโภคน้ำมันของ Civic eHev เนี่ย ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ผมลดทอนไปเลย แก๊ส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ เหลือ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม แล้วผมขับหมื่นหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็การบริโภคน้ำมันต่อหนึ่งปีเนี่ยก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลิตรนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ปีหนึ่งเนี่ยเราเสียค่าน้ำมันเนี่ยเกือบเกือบสองหมื่นนะ เกือบเกือบสองหมื่นทุกคนนะครับ แล้วก็สิบปีเนี่ยก็คือเกือบเกือบสองแสนเอาง่ายๆนะครับผม แต่ว่าตะกี้นี้ผมเข้าไปดูค่าบำรุงอะไหล่ Honda เนี่ย รู้สึกว่าจะแพงกว่า Hybrid อี แอล กับของ Accord ด้วยเนาะ ทั้ง Hybrid ตัวท็อป ทั้ง Hybrid อี แอล เนี่ย ก็ค่าอะไหล่เนี่ยหกหมื่นหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงนี้หกหมื่นหนึ่งสามสามศูนย์นะ เพราะฉะนั้นรวมค่า Summary สิบ ปีเนี่ย มันคือล้านสี่กลมๆ เนาะ ก็ลองเอาไปเทียบดูแล้วกันนะครับผมนะสำหรับสำหรับ สี่ ตัวนี้นะ Accord หนึ่งจุดห้า Turbo Hybrid อี แอล Hybrid ตัวท็อป แล้วก็ Civic อี แอล EHev นะครับผมนะ ก็เป็นเป็น สี่ ตัวที่ผมคิดว่าเออ ดูราคาแล้วมันก็น่าสนใจดีนะครับผมก็ลองลองดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ